อ่ะครับก็สวัสดีครับพี่น้องเนาะที่ติดตามชมช่องสุภาอยู่มื้อนี้ก็ มาปิกนิกครับนอกบ้าน นะครับน้ำนะครับมาเล่นน้ำ นี่พาตัวน้อยๆนี่มาเล่นน้ำ นะครับ เดี๋ยว ท่านนั้นอีกชุดหนึ่งครับกำลังจวด กำลังจวดครับมื้อนี้ใส่หม่องครับใส่หม่อง ได้ปลาอีก
เนื้องัวครับเนื้องัว
โอ้ปลายังตัวใหญ่แต่มันลอยติดหม่องเนาะ ได้ฮอตไอ้นะครับนี่กำลังอยู่นี่นะครับพี่น้องดู นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับ โอ
นี่นี่
้
นี่
นี่ครับเดี๋ยว
นี่ ของแท้
พอดีง่วงลอยติดไอ้ ติดตะข่ายติดตรงครับ
ตรง
โอ้เดี๋ยวจุครับเดี๋ยวจุเกลียวมาแล้ว ยอดนะครับนี่ดูครับบรรยากาศน้องเฟิร์น แน่ครับ วันหยุดครับวันหยุดยาวนะครับ อ่ะมื้อนี้ครับ นี่แหละครับมากินแบบน้ำไหลนะครับเห็ดกับเขากับน้ำไหล นะครับดูนะครับจอดรถไว้นะครับ
ซอยต้มมั่งเนาะใช่พอเนี้ย
ไอ้ย่าแล้วก็กลุ่มแม่บ้านครับแม่บ้านกับลูกนะครับพาลูกมาเด่นนะครับเด่นปิกนิกกันนะครับ มาฟ้ากับห้องแล้ว ดูครับ
ต้มน้ำไหม
ธรรมชาตินะครับ
หาตะไคร้มาผมหั่นเลย
อยู่ทางพุ่นใกล้ๆกับพุ่นนะครับเขากำลังตกปลากันอยู่นะครับทางพุ่นเดี๋ยวนี้น้ำกำลังท่วมนะครับอยู่ที่ พิกัดเดี๋ยวนี้ผมก็อยู่นะครับ โคกกลางนะครับทางออกไปไอเมืองตะลุงเก่านะครับประโคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ประโคนชัยกำลังน้ำกำลังหลายครับน้ำกำลังท่วมดูครับเด็กน้อยเล่นน้ำครับเต็มถนนเลย แต่มื้อนี้เฮาจวดอย่างเดียว <laughs> ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
มึงบอกอ้วนได้ไหมนี่
พ่อครัวครับพ่อครัวนี่ครับพ่อครัว เดี๋ยวพ่อครัวจะจุให้เบิ่งครับจุเลยนะครับ โอ้ มื้อนี้ครับอุปกรณ์เต็มรถครับมื้อนี้
ไปอยู่ไกลๆกันมาเด้อนี่
ผู้ใด นะครับ <laughs> ใส่มองติด <laughs> ตาวใส่มองติดครับ
ติดมองเมื่อกี้เลยครับ
ครับกำลังเผาปลากันนะครับปิกนิกปิกนิกครับปิกนิกเล็กๆ
นี่เบิ้งนี่
นี่เดี๋ยวเล็กๆเล่นน้ำครับเล่นน้ำ
เอามา
โอ้นี่ครับนี่
เนี่ ยเฮ้ยลมหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับเดี๋ยว
โอ้ยแก๊สมันปิดได้หมด มาบนรถว่ะบนรถก็ได้ตัว
นะครับ จวดเดี๋ยว
นี่ บนรถก็ได้ตัว
เดี๋ยวจำจุยเบิ้งครับนะ ถือนะเดี๋ยว
ว้า
จะบังกล่องได้นะเดี๋ยวสิจุ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ตับมันหวานครับ ม่วนใส่ผักพี่น้อง นี่ครับบีขมๆนะครับ กิน
อ๋อ ผมอำลำ
น้ำลำ โอ้ได้ฟิวดีครับ เนี่ยเขาอยู่กลางทงนะครับ
อืม
นี่แหละ
เออ
มานี่ก็จวดครับพี่น้องจวด
ว้านี่ของแท้
นี่ แล้วก็
อ๋อ ว้า แสบท้องคัก
นี่แหละครับนี่พ่อครัวทีมงานครับทีมงาน
สารพามวล
นี่แหละครับ ธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย นะครับ เดี๋ยวกำลังเฮ็ดกับข้าวครับกำลังเฮ็ดกับข้าว ปลาตัวนี้ก็ ติดตรงครับปลาแบบปลานิลติดตรง นี่ก็เข่ง ครับ เดี๋ยวรอครับรอ
เดี๋ยวผมจัดการเอง ใบมะกรูดอย่างเมื่อกี้
มาพ่อครัวครับพ่อครัวล้างรถ นี่แหละครับ เนี่ย บรรยากาศบ้านเฮาเราไม่มีใครสู้ได้หรอก นะครับเวลาน้ำหลากครับเดี๋ยว ผมจะลงยาหม้อครับวันนี้เดี๋ยวไปหาปลานิ่นเด็กจักตัวก่อน <laughs> อ้าว
<laughs> หามึงเอ้ย กดวิดีโอยังไงบ่ได้กดถ่ายไหม <laughs> โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่เลย ปลาเข็งตัวใหญ่เลย เบิ่งครับโอ้ แต้มที่สองนะครับแต้มที่สอง แจ๋ว นี่ปลามาอยู่นี่นี่ปลาบืนอยู่พี่ไหม ปลามันมาบืนอยู่พี่ไหม อ้าว ไม่ได้ปลาเข็งอ่ะ <laughs> อ่ะโต๊ะเก่าเลยนะพี่ป้อมผมว่า <laughs>
ปีดีกว่าจังหมดรถ
อืม ได้ย่างแท้ครับได้ย่างแท้ อุ้ย <laughs> โอ้ติดแล้วติดแล้ว
ย่างได้ย่างได้ย่าง
นั่นโอ้ยติดเบิ้ลติดเบิ้ล ดูครับดูครับ ดูครับโอ้ สวยงาม ได้หลายตัวแล้วนะน่ะ ลุงป้อมได้ปลาหลายตัวแล้วนะ เออ <laughs> ติดอีกแล้วน่ะติดอีกแล้วน่ะ ไม่เยอะไม่เร็ว <laughs> สิ้นสุดโครงการแล้วครับตอนนี้ <laughs> สิ้นสุดโครงการแล้ว ตัวนี้หนีแล้วครับมาดูพ่อครัว ทางนี้ต่อ พ่อครัวในซอยอย่างเดียวครับมือซอย
พ่อครัวครับพ่อครัว
โอ้ ซอยยิกๆเลย
โอ้
แน่นอน
นี่ผลงาน
ผลงาน
<laughs> พวกปลาเข็ง <laughs> ผลงานครับผลงานเอาได้ย่างใช่ครับได้ย่างได้ย่างที่ไหนก็ได้ย่างนี่ น่าเห็นไหม
กี่ตัวแล้วเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวโอ้เล็กดี โอ้กว่าจะเย็นก็ได้เยอะอยู่
ครับ
โอ้หอมแล้ว
โอ้พอคั่วไหม
พอคั่วพอคั่วได้
นี่แหละครับพอคั่วครับ
มาตรฐาน
มาฐานอยู่แล้ว จวดจวดครับจวดเอ้าจุจะครับมึงนะ จุน้ำตกฝนตกนี่ น้ำไหลจุจวด ครับ ต่อกันตามต่อไป เดี๋ยวย่างปลาเข้าไปสุกแล้ว เธอสับมะละกอไหม ฮะ สับมะละกอ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเห็ดกับเขากับน้ำครับเดี๋ยวตำหุงพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเล่นน้ำ ปามี่ กระโดดปามี่โดดน้ำให้ดูหน่อยเร็ว โดดเลย โดดเลยโดดเลย อ้าว ดูครับดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ จวดอย่างเดียว โอ้ยเบิ่งครับพ่อครัวครับ นะนะนะหาวิธีพีกเด้อตกน้ำบ่ได้กินเด้อ เอาใส่ไปที่ไม้แล้วครับยานตกน้ำครับยานตกน้ำปลาใหญ่โพด ติดหม้องนะครับ เตาปิกนิกเข้ากับมีครับ สุด สุดยอดจริงๆวันนี้ แต่บรรยากาศได้ feel เอาแล้วพ่อครัว นะครับกำลังออมเนื้อครับกำลังออมเนื้อ แซ่บ พอพี่น้อง
เขาท่า
เอ้ยตายังอันนี้เนาะตำบักหุ่งกลางน้ำพี่น้อง
กลางน้ำ
เออตำบักหุ่งกลางน้ำเลย
มีหน่อยใช่ปะ มีหน่อยในถังแก้วอ่ะ
กำลังตำบักหุ่งครับกำลังตำบักหุ่งกลางน้ำพี่น้อง
แก้วอยู่ไหน มีดอยู่ในมืออยู่นู่นมั้งอันเล็กเอามาหน่อย มา
เห็นมีดไหมพี่
มีอันเล็ก
อันเดียวนั่นแหละอันเล็กอยู่ไหนล่ะ
ฮะ
เอาครับผมเอา